สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 นะคะ จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงเลยนะคะ ติดถนนสุขุมวิทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรปังสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถรุ่น L4018 นะคะ ซึ่งใครกำลังมองหารถรุ่น L4018 ไม่ควรพลาดคลิปนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามาพบกับโปรปังโปรเด็ดสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิว รถรุ่น L4018 ปี 63 นะคะ รถใหม่ปีนะคะ ลูกค้าราคาเสนอขายอยู่แค่ 349,000 บาทเท่านั้นไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินและผานพรวนนะคะ ซึ่งถ้าใครกำลังมองหารถรุ่น L4018 อยู่ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าทางร้านเราเป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้ซื้อตามสภาพกันนะแล้วก็รถสวยๆเลยปี 63 ด้วยนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปรีวิวรถกันเลยนะคะ ดูสภาพรถกันก่อนนะคะสำหรับสีใบดันคันล่างมีการเก็บสีเพื่อความเรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงามให้เรียบร้อยแล้ว แล้วคันนี้ไปพร้อมกาดเหล็กนะคะ กาดหน้านี้สวยๆกันไปเลยค่ะลูกค้า สีตัวรถนะคะ สีเดิมนะคะ ลูกค้า ตัวซีลหน้านะคะ แล้วก็ตัว คันชักนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะนี่ไปถึงก็พร้อมใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ2เส้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 349,000 บาท ไม่แพงเลยค่ะลูกค้าเป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ไกลส่งฟรีนะคะ สามารถจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางซื้อออนไลน์ได้เลยวิดีโอคอลได้เลยนะคะ บอกเราหุ้มให้ใหม่นะคะ แล้วก็มาดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ 1,360 ชั่วโมงเป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้า ดูสภาพห้องผู้โดยสารนะคะ สภาพเกียร์นะคะ ให้ดูสีตัวรถนะคะ ยางหลังนะคะอยู่ประมาณ 80% นะคะ ลูกค้า สีล้อกระทะสีเดิมนะคะ มีรอยบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะ 349,000 นะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าทุกอย่างคือแบบ คันนี้คุ้มนะคะ ตัวช่วงข้างหลังนะคะ มีรอยมาร์กอยู่นะคะ เดิมๆค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามกุ้งพาดู แล้วอันนี้เปลี่ยนโซ่ข้างให้นะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะ ลูกค้า สภาพรถสวยๆนะคะ ลูกค้า ดูยางหลังอีกฝั่งหนึ่งไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ ยางหลังอีกฝั่งหนึ่ง 349,000 บาท โปรปังสิ้นปีนี้นะคะ ได้ไปคุ้มๆเลย ลูกค้าอยู่ไกลส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี 300 กิโลนะคะ ลูกค้าคันนี้ ดูคันนี้นะคะ รอย mark ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ ช่างมาขับทดสอบระบบกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ช่างตั้มนะคะ มาทดสอบระบบกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0634539224 นะคะ รถสตาร์ทติดง่ายระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าจะสะดวกเดินทางเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองก็ยินดีนะคะ มาได้เลยนะคะ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขา1นะคะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวกุ้งส่ง location ให้ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0634539224 หรือถ้าไม่มีเวลานะคะวิดีโอคอลดูเครื่องดูอะไรได้หมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าพี่น้องชาวอีสานนะคะ ตอนนี้กุ้งมีคิวรถจะส่งไปอีสานไปหนองบัวลำพูไปขอนแก่นไปนครพนมนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไปทางอีสานเหนือนะคะ ส่งฟรีไม่ต้องกลัวว่าอยู่ไกลแล้วจะไม่ส่งฟรีนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ สามารถโอนจองได้เลยแล้วกุ้งจะส่งฟรีให้เพราะว่ามีคิวส่งรถ3จังหวัดด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปด้วยกันส่งฟรีไปเลยค่ะ ลูกค้าคุ้มมากๆราคานี้ 349,000 บาท ไม่มีค่าจัดส่งสำหรับพี่น้องชาวอีสานนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เพลาปั่นนะคะ เพลาปั่นทำงานปกตินะคะ ลูกค้า สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้วิดีโอคอลดูรถกันอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่อง สภาพห้องเครื่องนะคะ ยังสดใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้ารถสภาพค่อนข้างเดิมนะคะ มีเก็บสีแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่กุ้งรีวิวไปให้ น้ำไม่ดันนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องยังสวยๆอยู่เลยนะคะ มีรอยมาร์คทุกจุดรถลูกค้าปี 63 เท่านั้นเองนะคะ เราเอาคันนี้มาจัดโปร 349,000 บาทนะคะ ลูกค้า ฟันขาวไม่มีนะคะ ดูสภาพห้องเครื่องกุ้งโชว์อีกครั้งหนึ่งสภาพห้องเครื่องใหม่ๆนะคะ สภาพห้องเครื่องคือแบบสวยมากๆ สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยไม่ต้องกลัวเครื่องมีปัญหานะคะ ระบบไฮดรอลิกคือแบบเราไม่ให้เสียชื่อเสียงแน่นอนสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ก่อนการจะส่งเราจะมีมาตรฐานในการ เช็ครถนะคะรั่วซึม แล้วก็เช็คเรื่องเปลี่ยนกรองทุกกรองไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องกรอง ไฮดรอลิกนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คของเหลวก่อนส่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ หากสนใจฝากเบอร์กันไว้อีกครั้งหนึ่ง063 453 9224 สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า